ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แล้วก็มั่นใจเชื่อใจที่ AMARA ด้วยค่ะ ว่ายังไงต้องออกมาเป็น S Curve ที่สวยแน่นอนค่ะ มันมีส่วนเกินไขมันแบบออกช่วงหลังมันดูไม่ firm ค่ะ
มองตัวเองแล้วเราไม่สามารถจะรับสภาพอันนั้นได้อีกแล้ว มีภาวะซึมเศร้า เพราะว่าเราเกลียดตัวเอง
คือพอจะทราบว่าเป็นช่างภาพมือหนึ่ง แต่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาชัดๆ
เซตนี้คือให้เป็น the best ของที่เคยถ่ายมาเลยค่ะ ช่างภาพระดับประเทศที่มาถ่ายให้เลยนะคะ
ถ้าหลังทำเนี่ยมันต้องสวยมากกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ